สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกพี่น้อง เอฟ ซี ในบ้านเขียวแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี หน้าช่องแจ๊คคลำเป้าด้วยแล้วกันครับวันนี้อาจจะห่างหายไปนานครับวันนี้กลับมาเต็มระบบแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการหรือรวมกระทั่งฟุตบอลสดสูงแรกเดี๋ยวสามารถเจอผมได้ในบ้านเขียวครับวันนี้ก็ทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่แอปแดงแอปฟ้าครับเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันวันนี้หนึ่งคู่หน้าช่องครับไปที่ฟุตบอลสวีเดนออเวคานครับเป็นการพบกันระหว่าง เดเกอร์ฟอร์สครับวันนี้ต้องลงสนามฟาดแข้งเจอกับโกเทนเบิร์กนั่นเองครับผมก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานลุ่มๆดอนๆทั้งคู่ครับทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโกเทนเบิร์กเองผลงานของพวกเขาก็ไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเดเกอร์ฟอร์สเองก็ผีเข้าผีออกครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเจอกันวันนี้ผีเน่าโลงผุเจอกันครับแต่ทว่าสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมครับมักจะเสียประตูจากลูกโง่ๆเสมอครับยิงง่ายเสียคล่องนั่นเองวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันมากไม่ต้องมองหน้าบอลให้เสียเวลาครับวันนี้รักพี่เสียดายน้องมองบนๆไว้ปลอดภัยที่สุดครับนี่คือแนวทางที่เราหยิบยกมาฝากกันครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมวันนี้มาเจอกันได้ในบ้านเขียวอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปครับก็ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยแอปแดงแอปฟ้าครับเดี๋ยวทิ้งทางเข้าไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ดูบอลให้สนุกเฮงๆเร็วๆฟังท่านสวัสดีครับ